เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy Gamer นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม rov กันเช่นเคยนะกับฮีโร่ rov หรือน้องอ้อยใน patch ใหม่ล่าสุดที่ปรับมานะครับทำให้สายขวานเนี่ยอาจจะโดน nerf damage เบาลงนะครับแต่ถ้าเล่นสาย full damage สายดาบแดงนะครับ จะแรงมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม จังหวะนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่าเกมนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอืมเปิดเกมมาถึงผมก็โดนอเลเตอร์ไล่ที่เลยนะฮะตอนแรกเนี่ยผมจะไปเล่น บัฟ แดงของแบทแมนได้อยู่แล้วนะครับเกือบจะถึงพุ่มแล้วนะครับอเลเตอร์เดินมาก่อนนะครับก็เลยต้องไปข่วนตอดอเลเตอร์ไปก่อนนะครับแต่ว่าผมไม่ยอมแพ้แค่นี้หรอกครับแบทแมน นี่คือศึกแห่งต้นเกมนายต้องโดนฉันหน่อยละเพื่อน ไปไหนละจ้า first blood มาเรียบร้อยครับจังหวะนี้ บัฟ แดงครับผมขอสักหน่อยละกันเรียบร้อยครับเราเลเวลสี่เรียบร้อยแล้วนะฮะ จะมี ulti นะครับใช้ในการแบบว่าทำ damage แล้วก็หลบ damage ได้ด้วยนะครับจะเป็นอมตะนะครับ skill ulti ของเรานะครับตรงนี้มีอเลเตอร์นะเดี๋ยวผมจะ โหนดักสักหน่อยว่ามันไส้โอ้โหอเลเตอร์ อ้อมไกลมากๆฮะอยู่หลังป้อมนู่นเลยนะครับผมนึกว่าเขาจะเดินกลับมาเลนกลางนะฮะไม่เป็นไรครับไปฟาร์มต่อครับอุ้ยมีฟิลเตอร์ซัน <laughs> เฉี่ยวหน้าไปครับเมื่อกี้ เจ้าเรียกร้องข้าใช่ไหมฮะเจ้าอยากโดนกรงเล็บของข้าใช่ไหมยอน มาเช็คก่อนฮะยังไม่อยู่ตรงนี้เราก็ฟาร์มก่อนได้ครับไม่ต้องรีบครับอ้อยเป็นฮีโร่ที่มี skill แบบโหนไปโหนมานะเคลื่อนที่ได้รวดเร็วรวดเร็วอยู่แล้วนะครับผมจังหวะนี้ข้างล่างมีครับผมต้องมาจัดการเอ๊ะผมเอาขวาหรือไปกลางนี่นะผมว่าขวาดีกว่าครับณจุดๆนี้ตรงกลางมีเลเตอร์ครับอ้อยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ฮะสวัสดีจ้ายอนอุ๊ยอุ๊ยมีเพื่อนด้วยอย่างนั้นเหรอไม่ฉันจะเก็บยอนก่อนจะไปไหนละจ้าเอลสูขอเคาะหน่อยนะอืมข่วนหน้าไปหนึ่งทีเรียบร้อย double kill ครับผมแต่ว่าตรงนี้ฮะขอ warp ตรงนี้ครับเป็นการเคลียร์ trap ไปในตัวผมรีเลือดเสร็จแล้วฮะก็ต้องไปฟาร์มกันต่อนะครับยามศึกเรารบยามสงบเราเคียนเอ้ยไม่ใช่นะครับยามสงบ <laughs> ยามสงบมันจากไหนวะยามสงบเราฟาร์มนะครับจังหวะนี้ฮะนี่ นี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการฟาร์มน้องอ้อยนะครับเราสามารถปา skill สองใส่ลมไปได้เลยฮะเพราะว่าเราจะได้ stack นะครับเอามาฟาร์มเร็วนั่นเองนะครับผมตรงนี้มีอเลเตอร์ครับน่าสนใจเนี่ยอ่านี่เคอสวยครับจังหวะนี้ต้องเคอแล้วครับ ulti ยังไม่ตายอย่างนั้นเหรอจ๊ะเรียบร้อยฮะ นี่ผมจะกดดันแบทแมนค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับอ่า เพราะว่าผมไม่อยากให้แบทแมนเนี่ยมีเงินเยอะนะครับไม่งั้นมันจะไปไล่ฆ่า carry ไล่ฆ่า mage เราได้ง่ายเกินไปนะครับอืมเคาะไปครับทำให้แบทแมนเจ็บที่สุดนะฮะไม่ได้ kill ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าการที่เราทำให้แบทแมนเจ็บแล้วก็แบทแมนไม่ได้ฟาร์มเนี่ยจะทำให้แบทแมนเนี่ยจนนะครับนี่แล้วเราก็เวทป่าเขาต่อเลยนะฮะ <laughs> เป็นการกระทำที่ใจร้ายมากแต่มันจำเป็นนะจ๊ะอืมเพราะว่าแบบ คือน้องอ้อยเนี่ยค่อนข้างที่จะสู้แบทแมนได้ได้ดีนะครับแบบไม่ค่อยกลัวแบทแมนเท่าไหร่นะฮะแบทแมนเข้าใกล้เราก็แบบมีโหนหนีหรือว่าถ้าแบท แมนประชิดตัวอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวย้อนฟิลเดอร์ซันแม่นเกินไปหรือเปล่าเพื่อนเมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้วเนี่ยนะฮะพูดถึงแบทแมนนะครับเออเราแบบมีอันตรง ulti ในการหลบแบทแมนได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยผมจะถ้าเกิดว่าป่าชนะนะผมจะค่อนข้างชอบเล่นแบบจี้ป่าเอานะฮะอ่าให้ป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยฟาร์มค่อนข้างยากนะฮะ แล้วพอเราจี้ป่าเขาได้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นครับก็คือ mage เอยโรมมิ่งเอยก็ต้องต้องวิ่งเข้ามาช่วยป่านะครับทำให้การเดินเกมของฝั่งตรงข้ามเนี่ยชะลอลงเยอะมากแล้วแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือพอ mage กับโรมมิ่งต้องมาช่วยป่าฝั่งนู้นนะครับเขาก็จะไม่มีเวลามา gank carry เรา carry เราก็จะเกิดนั่นเองครับผมอ่า อันนี้แบบว่าเป็นการเดินเกมเวลาที่ป่าเราแบบชนะฝั่งตรงข้ามนะครับอ่า บังอาจหยิบแบทแมนมาก็ต้องเจอแบบนี้ล่ะนะอ่าล่างนี้เพื่อนเราต้องการที่จะเล่นอย่างนั้นเหรออืมฉันพร้อมนะเพื่อนฉันพร้อมอะ stack มีเต็ม ตัวเลยอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเออทีมงานครับช่วยตัดฉากนี้ออกให้ด้วยนะ <laughs> ผมโดดเข้าไปในขณะที่ skill หนึ่งยัง cooldown ไม่เสร็จอืมลืมไปอ่ะกด skill หนึ่งย้ำๆทำไมมันไม่โดดวะอืมหมุนเล่นหนึ่งรอบเลยทีเดียวนะฮะจังหวะนี้พลาดนะครับผมเมื่อกี้พลาดนะฮะเฮ้ยแบทแมนนายมาเก็บ carry เราเหรออืมรอ skill หนึ่งครับอ่าไปไหนละจ้าเรียบร้อยครับผม ตีป้อมสักหน่อยครับนี่ผมชอบ passive น้องอ้อยอ่ะนะครับ มันใช้ตีป้อมก็ได้นะครับใช้ฟาร์มก็ได้ใช้ฆ่าคนก็ดีนะครับตีป้อมก็แบบแรงนะฮะเร็วเออ perfect นะครับการตีป้อมของน้องอ้อยเนี่ยจังหวะนี้ครับ ย้อนอยู่ตรงนี้ฉันอยากจะโหนไปเล่นจังเลยล่ะอืม ulti โอ้โหไม่ตายเออแต่เพื่อนเราเก็บได้อยู่ครับ mage เราเฟี้ยวครับผมฟาร์มไปก่อนนะครับณจุดๆนี้ เดี๋ยวค่อยไปไล่คิวกันใหม่ฮะอ่า ตรงนี้อุ้ยข้างบนยังมีตัวเดิมเลยนั่นน่ะ <laughs> อเลเตอร์ครับกับแอนเนตครับอืมสักหน่อยได้อยู่นะสักหน่อยได้อยู่นะเรียบร้อยครับผมได้แอนเนตมาหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ได้อเลเตอร์มาหนึ่งครับได้ต่อแอนเนตนะครับน่าจะได้นะครับเพราะว่าแบบ คือน้องอ้อยเนี่ยข่วนได้หมดเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็น carry ก็แบบ สองสาม ทีตายนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวแท้งอะไรที่ขาตายนะครับจะโดนแบบน้องอ้อยแบบข่วนแล้วข่วนอีกจนกว่าจะแตกนะครับเออ คือมันหนึบอะครับตัวตัวมันหนึบนะครับไม่รู้จะอธิบายไงนะครับ คือมันสามารถแบบไล่แทงได้เรื่อยๆนะครับ คือถ้าเป็นฮีโร่ตัวอื่นเนี่ยเวลาตีเนี่ยทุกครั้งที่เราตีอ่ะเราจะอยู่นิ่งๆเพื่อตีถูกไหมฮะแล้วพอตีไปเรื่อยๆแทงเขาก็จะวิ่งหนีไปได้ในที่สุดนะครับแต่ว่าน้องอ้อยเนี่ยมันหนึบมากเลยฮะ skill หนึ่งตามเรื่อยๆนะครับแล้ว skill หนึ่ง cooldown น้อยมากนะครับอ่า เอาไว้ข่วนซูเปอร์แมนและซูเปอร์แมนก็ยังข่วนได้เลยนะถ้าของเท่ากันนะครับถ้าซูเปอร์แมนไม่อึดเกินนะ จังหวะนี้ map map ดูล้นๆนะครับเดี๋ยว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 เฮ้ยโอ้โหมาเยอะเกินไปแล้วครับผมไปดีกว่านะฮะกลับไปฟาร์มดีกว่า ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเริ่มแบบว่าไม่ค่อยโผล่ map แล้วนะครับเอออาจจะเป็นเพราะว่าเราพังป้อมเยอะไป <laughs> ไม่รู้เกี่ยวเปล่าเฮ้ยแต่ป้อมเราก็แตกเยอะเหมือนกันนะป้อมละกลางเราก็แตกนะครับป้อมขวาก็แตกนะฮะ ตอนนี้ด้านขวาเหมือนจะมีเรื่องครับผมเฮ้ยน่าเล่นจังเลยครับ skill หนึ่งเก็บ stack ก่อนฮะตอนนี้ cooldown เราเหลือสามวิแล้วครับชอบมากเลยฮะตอน skill หนึ่ง cooldown น้อยๆเนี่ยเคาะไปที่อเลเตอร์ครับอืมตรงนี้อยากได้ว่ะหิวว่ะ หิวไปหน่อยครับคุณผู้ชมขออนุญาตแก้ตัวนะฮะเอาใหม่นะครับตอนนี้เราเก็บ stack มาแล้วสองอันครับเก็บ stack เพิ่มอีกหนึ่งฮะเออเล่นน้องอ้อยเนี่ยต้องมี cooldown เยอะๆนะครับเอาไว้เก็บ stack เนี่ยแหละฮะแล้วจะไปไหนล่ะจ๊ะเอลสูนี่แน่เคาะแบบธรรมดาธรรมดานะฮะอืมอุ้ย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 พลังแห่งความหลอนของแบทแมนฮะอืมพลังดวงตานะครับเดี๋ยวนะผมว่าผมเล่นไม่ได้ครับณจุดๆนี้ นะฮะเสี่ยงเกินไปครับถอยดีกว่าฮะ ไปฟาร์มต่อครับ รอมี ulti ค่อยว่ากันครับตอนนี้นี่โอ้และอีกอย่างนึงที่ผมชอบสำหรับน้องอ้อยก็คือ skill หนึ่งใส่นะครับเราจะได้เลือดด้วยโอ้พระเจ้า <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ฮะฮีโร่ตัวนี้จะครบเครื่องเกินไปแล้วนะครับนี่ขาดอย่างเดียวก็คือ stun เลยนะเนี่ยนะครับถ้าน้องอ้อยเอ้ยมี stun ด้วยนี่ว่าถ้าเราแบบ skill โหนไปชนนะครับเออมีทุกอย่างเลยนะครับเนี่ย <laughs> มีทุกอย่างอืมอารมณ์แบบพิมพ์ริพายขายทุกอย่างโอ้ยเดี๋ยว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 ฉันจะตายแล้วเพื่อนอ่าแบทแมนอยากลองของแล้วจ๊ะเรียบร้อยครับผมเออ เลือดแค่นี้นี่อ้อยก็ไม่สิ้นฤทธิ์นะครับเพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยเด้งเลือดได้นั่นเองนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับนี่ไม่ต้องกลับบ้านครับนี่ฆ่า creep ก็ได้เลือด skill หนึ่งใส่ creep ก็ได้เลือดนะครับอืมเมื่อกี้เหมือนยอนพยายามจะมา last shot บับบูของข้าอย่างนั้นเหรอ เจ้าเรียกหาข้าอีกแล้วอย่างนั้นเหรอยอนหืมเจ้าเรียกหาข้าเหรอนี่แน่ ข้ามาแล้วอืมโอเคครับ โหนสลิงออกก่อนครับไม่เสี่ยงครับผมอ่า Ultimate ไม่มี creep จะเล่นต่อครับน่าจะได้แค่เดี๋ยวดูนะ creep กลางใช้เวลาถึงป้อมสิบห้าวิโอเคเราอาจจะยิงเราอาจจะยิงป้อมกลางได้นะครับมีเวลาอยู่ประมาณประมาณหนึ่งนะครับเดี๋ยวนะผมไปเก็บข้างบนเนี่ยผมไปเก็บตัวข้างบนให้ฮะเขาจะได้เหลือตัวน้อยลงโอเคครับ ได้แอนเน็ตไม่หนึ่งโอ้โหแล้วเหลือ creep <laughs> นิดเดียวอีกแล้วโอ้ตรงกลางแบทแมนเคลียร์ creep ได้ครับเดี๋ยวนะผมอยากได้ป้อมจังเลยอะ ตรงบนข้างบนข้างบน ข้างบนที่น่าจะยิงป้อมได้อยู่นะเพื่อนยิงให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวฉันจะรออยู่ตรงนี้นะฉันจะคอยช่วยเหลือนายอยู่ตรงนี้เองอุ้ยตาชัยเข้าไปโซนลึกมากครับอุ้ยตาชัยโอเคครับได้ป้อมครับสวยครับเพื่อน อุ้ย โดนเอลสุซูมมาหนึ่งครับอืม เอลสุนี่เป็นฮีโร่สุดฮิตในตอนนี้นะครับทั้งในการลง rank แล้วก็การแข่งด้วยนะฮะ เอ ไอ ซี นะครับ อ่า เจอบ่อยมากนะฮะแล้วก็จะชอบโดนแก้ทางโดยอิกกี้อ้อยนะครับวันเดอร์วูแมนนะครับทั้งหลายนะฮะจังหวะนี้ขอโดดไปที่แบทแมนนะครับแล้ว ulti เรียบร้อยครับผมอ๋อ สบายสบายครับนอนๆอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอลสุมาทำอะไรตรงนี้นะเพื่อนตายซะ อืม นี่ถ้าเกิดว่าไม่มีอเลเตอร์นี่ผมแบบ
สายล่างจะได้อะไรครับ จังหวะนี้ฮะ
お前はもう死んでいる。何？
ทุกวันนี้นะฮะเอออ้าวจับไปแล้วแบบนี้นะครับเรียบร้อยครับเนี่ยฮะโอ้โหสลิงมี stun ด้วยนะครับเป็นฮีโร่ที่ครบเครื่องมากๆครับสำหรับ aoi หรือน้องอ้อยนะครับ ตุ้มและก็เป็นอีกครั้งที่เราปลอดภัยขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่ aoi คนนี้นั่นเองนะครับผม damage สี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สกอร์เกมนี้ที่ kill สิบเก้า ตายหนึ่ง assist สี่ เอ็ม วี พี สิบสี่จุดหนึ่ง ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ